สวัสดีครับ
อ่า
คืนนี้เป็นคืนวันที่
ผมเออ แต่ก็
ยี่สิบสอง
ได้
ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า แต่ก็เนี่ย
นะครับ ที่วัดห้วยบงเขาจะมีการจัดงานปีใหม่กะเหรี่ยงนะครับ
เออ
เด็ดเด็ด
หลังจากห่างหายไป สามสี่ ปีนะครับ ช่วงโควิด
โลโลอ่า
คืนนี้ก็จะมีการ
มาแล้วมาแล้วนะคะรำได้สวยมากค่ะขยับขึ้นมา
อ่าแค่
เริ่ม
ข้างหน้าเลยค่ะ
บอกแค่บอกอะไรจะเนาะ
ฉลองปีใหม่ปกาเกอะญอ
ขยับขึ้นมาเลยค่ะโชว์ความสวยหน่อย
เป็นปีที่ สิบสอง
เออ
นะครับ
แต่เราเนี่ยมีเสียใจเนาะเนี่ยโอ้เป็นระบายแล้ว
คืนนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
นี่แหละครับพี่
โอเลซีแล้วโอเล
ของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ที่คิดตามปฏิทินของ
ที่ว่าอยู่ค่ะ
ชาวกะเหรี่ยงนะครับ
โอเลแม่เราอุบค่ะอ๋ออยู่กันคนละที่ใช่ไหมคะ
ปีนี้เป็นปี สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ปีของชาวกะเหรี่ยงนะครับ บนเวทีก็จะมีการ
เดี๋ยวเรา
อ่าหลังเขา
แสดง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนวันนี้นะครับ
เดจื้อ
อ่า มอบรับราอาเจระแต่คิดเออ
ค่ะใกล้ๆกันเลยค่ะใกล้ๆกันเลยจะได้อบอุ่นเนาะ
เดี๋ยว มันจะแก้มีดีแหละ มีดีละ
น่ารัก
ฮะตรงข้าว
บื้อทูเนาะบื้อทู
มามามีดีละ
ปีใหม่
ปีใหม่เออ
พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ
สองคนกันนะพรุ่งนี้ก็ปีใหม่นะครับ
พอสุภาพพ่อหมอพอสุภาพพ่อหมอเรียก
แต่มาสิ่งนั้นแล้วภาษาความโบราณเนี่ยมีดีละเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ก็ตามคุณนะเจ๊
เล็ก ฮะแล้วเจ้าพลาเจ้าพลากันมีละเจ้าพลา มีดีละ
มีพลัง
ฮะ
มีพลัง มีพลัง
มีพละอ่าเจ้ามีพละนะ นะไอ้แกตามาตสุกิสัญญาลภาษาโอมาไปนะลอยลปีระหน่อยดีกว่าตาโมตาปาราปีระพื้นนี้กันเนี่ยเออ
มีเหรอ นี่ก็กันเนาะกว่าคนลีกันอะไรนี่
เออ
มือก็กัน
เนาะอีกาไปจงโอก็เคมากันเลยไม่เอาสอนหน่อยไม่ได้ฮะแต่สิแต่แกให้เกบาเอาอัดเพราะว่าลีติ๊กแกเนาะ
มีอ่ะ อ่า มีอ่ะเมื่อ
เออให้ตาเล่นหน่อย
มุกาวาสพอจิตสภามานค่ะ
อ่ามากันสิริพ่อมูเนาะ
สริพ่อหมูก็การสริพ่อหมูเนาะ
เออ อ่ามากันเลยมั้ยอ่า
มอมุกาไก
อ่า
อเมตาลอยจะดูชี
มากันเลยอ่าอะไรจ้ะ
แกดับผู้ดอกค่ะ
ไม่เอาเอออะไร เอ๊ะพี่แกฮะนะเลยฮะนะเลยเลยเลยไปเลยไปเออเลยไปเลยเออเนี่ยเนี่ยที่เมื่ออุ่นเลยไปอ่าที่เจอพีพีเนาะที่เจอพีพีเนี่ย เออแต่แค่นี้ประมาณเลยปะ เออเออเออ มาก็ก็เป็นกินอะไรที่นี่กินแก่ก็กระบี่กระบี่เนาะอ่าตับลื้อเนาะตับลื้อเตี้ยเนาะกินอะไรชอบเออตับลื้อมันก็สริพอหมดเนาะ
ตับลือโดมา ตับลือมุกาสริพ่อหมูจิมอ
ตับลื้อเนาะ
เออตับลือเราเอ๋เราคิดก็กัน
ก็กินนี่กินแก่แล้วเนี่ยเนาะกระบี่กระบี่เนาะอ่าน้องน้องพลอยใจกันที่เนาะอ่าขยับขยับมาตรงนี้เป็นอะไรที่เบียดมา
ขยับมาตรงกลางเลย ขยับมาเลยค่ะอ่า
อ่าเป็นตัวแทนนะครับ เอ้ยปฏิเล็กไปเนี่ย เออเนี่ยเออประเมินเออ เป็นพันได้ดีไปแล้ว แกได้ไม่อยากเออเนี่ย
จอห้องห้องดู ละละละ
อ่า
และ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปเนาะและ ยี่ยอพระเก เมื่อปฏิเล ทหารหมอเจอต่อแต่แก จะตู้ไม้มาเลบักเลนี่ถอดสอนนับถอดสอนหมอก็ว่าสุขีสักทีก็ดูว่าหมอ
ชุดนี้เป็นชุดการแสดงของ
เมื่อปฏิแฮ่และบุญไปเนี่ย สามีสักครั้งเนี่ยมาเลยสักทีมาพัน
กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านบ้านเด่น
หัวซะ แก
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจอต่อแต่แก ป่าเนาะ
ชุดหนุ่มนาเข้าสาวนาเกลือนะครับ
ตา ลูกเกลือโตโตหมอ อาเทยป้อมปะเดคุกว่าหมอสักปาดิเจอันนี้เนี่ย历史的你们呀，啊啥看的的，这几在你了，我家他啥给别的，我个把地的，跟那湖外人家发地里，这个人我家啦，跟那个的我们人那个不是谁么？我家大个的妈的，那是非常要ก็ดูว่าหมอ อ่ะมีแล้ว หนุ่มนาเข้าสามสามเตียวหมอ跟那老หมอก็พอเรามาเกี่ยวหมอบาบาเลยที่อยู่พระแก เมื่อปฏิแล้วตายก็บาบาเลยก็น่าเราหมอ อันนี้ดีเนี่ยหมอ หนุ่มนาเข้าสาวนามเตียน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่น่ะพ่อมือกว่าปุ๊บกว่าพี่เนี่ยล่ากันก็เลยบอกตัวกว่ามือร้ายเนาะ
是的，在我我了啥么？
เนาะแต่พี่กูใจเนาะอ่าพี่ใจเนาะ
大哥大哥，我了啥？
อ่าแล้วก็โอเคไปจอสจอเนาะเย่ปาเนาะพ่อมือกว่าเดิมมือเนาะเอ้ย
ค่ะ
พ่อมือกว่าเดิมมือกว่าเด้อไปจอไปเนาะไปจอเด้อ ปลดดูนะเออปลดดูอ่า ใจละพ่อมือพ่อกว่าหรอนะ ใจละแล้วพ่อมือมาพ่อกว่าหรอ เออเนี่ยแล้วพ่อมืออ่ะไปเนาะนั่น เออเออแล้วแม่เออเออ เอออ่า ละเออละปีนั้นที่มึงกว่าแล้วเนี่ยกว่าแล้วเนี่ยที่บอกว่าสจแม่กว่าแล้วเนี่ยเออเนี่ย
เกก็กะ
เนี่ย
ยิ้มสวยๆค่ะนี่เราเง่เหรอ
อ่า เจอ อ่าเจอแม่ละเออ
มาใกล้ๆกันค่ะเนาะ
อ่าเลยจะ เออแค่บัตรไว้กว่าญอได้ฮะเลยจะ
ตัวเราไปย้อนสิญามาตัวอยู่ตัวไหนตัว
อ่า อ่าไม่แม่ไม่แม่แค่ได้ละเออหลวงพ่อได้จดแต่ละ
นี่หรอ
เออพวกมึงเปิดอีกละอ่าเออพอจอสจอเปิดอะไรแต่แล้วมึงเราพูดกันเนี่ย
เนี่ยใครเช็คล่ะ
เออเก่งเลย
ตัวแทนหน่อยค่ะลูกตัวแทน
นี่ในการตัวแทนเนาะ
ยิ้มค่ะยิ้มสวยๆถ่ายรูปค่ะกล้องไหนคะกล้องนี้ค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ขอบคุณคุณครูนะครับโรงเรียนกัลยาที่ ประสานวิชานะครับการแสดงนะครับศิลปะวัฒนธรรมของชาติพันธุ์นะครับที่
ขอบคุณค่ะตบมือ
ธุ สา ธุนะครับได้ถวายการต้อนรับ แน่นอนครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะโปรยทานเนอะวันนี้นะเป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเก่าๆที่หลวงพ่อเก็บไปหมดละไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สัมพุทโธ
ตอนนี้
ภะคะวา
ตอนนี้พิธี
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เริ่มแล้วนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็มี นักเรียนที่อื่น ทยอยมาร่วมงานอยู่นะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้ จุดเทียนที่บาตรน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เมตตาพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่ด้านหน้า พระประธานนี้นะครับ พ่อนานสาลีแกนนำชาวพุทธบ้านห้วยบงได้เมตตาให้ได้ รับเกียรติ ประเคน ทานขอศีล
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แห่เพื่อกันละ
ทางพระพุทธศาสนา
อ๋อ
ความรู้ใน
ที่กันมาอุบละ
เออเอาไว้ในต้นหนึ่ง
แล้วป้าพัดดกี้
อ๋อเรื่องไว้ที่ก็เป็นต้นต้น
ตาพันเลยนะ
สงกรานต์
อ๋อ
พี่น้องญาติโยมชาว
อ๋อแห่จ้ะ อ๋อเล่นนี่ปะก่อน อ๋อแห่จ้ะ
นิมนต์นะครับพระธรรมจาริก คณะศรัทธาที่เดินทางมานั่งประจำเสียนะครับ นั่งประจำเสียราชวิทยาลัย ผู้เฒ่า
ตอนนี้ พิธีสืบชะตาเสร็จแล้วนะครับ
แบบปกยอแล้วก็
เดี๋ยวจะมีพิธีทาง
ประเพณีของพี่น้องปกยอ
กะเหรี่ยงต่อนะครับ
ฟังเตอร์ฟังเตอร์ ฟังเตอร์อยู่ในอากาศอันสงบก่อนตอนนี้พิธีเอาไปแล้วเถอะเนาะ
นี่เป็นพิธีเรียกขวัญแบบ ชาวกะเหรี่ยงนะครับ ก็จะมี การตั้ง ในขันโตกก็จะมี ข้าวกับข้าวข้าวตกไอ้ ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดนะครับแล้วก็ข้าวปุ๊ แล้วก็จะมี ดอกไม้นะครับดอกไม้ที่ไปปลูกในไร่ของชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ตัว ที่ว่าได้ที่จะก็จะหนุนหาสู้เนี่ยคนเนี่ยคนเนี่ยกว่าที่ภาษาหมอได้ที่จุดตัวก่อนว่าเนี่ย
ถ้าชัดคนหนึ่งมาให้หน่อยค่ะ
เออแม่ที่นะ
ขึ้นแต่ว่าไม่มี
แม่เนี่ย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
我给这了巧婆比，这个巧婆比，婆比哦，记得你你的给你，哦给你你的给你，木恰的你给你。
ก็เรียกขวัญแล้วนี่จะเป็นซอ เป็นการขับทาอย่างหนึ่งนะครับ บททาแบบนี้จะขับเฉพาะในพิธี เรียกขวัญนี่นะครับ เป็นบททาที่เกี่ยวกับใน การเรียกขวัญนะครับแต่ว่าจะเป็นทำนองลักษณะนี้นะครับ ทำนองการ บททา ที่เกี่ยวกับการเรียกขวัญนะครับ
ประเคนได้เลยประเคนได้เลยนะ อ่าประธานสงฆ์นำสวดกับรองก็พระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจจะได้มาประเคนด้วยตัวเองหลวงพ่อครูบาบุญชุ่มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพวกเราในงานสืบสานประเพณีปีใหม่ปกยอนะครับหรือว่ากีจื้ออีทอซอนะครับปีที่สิบสองแล้วปีที่โหลนะครับปีนี้จัดเป็นปีที่สิบสองแล้วที่วัดห้วยบงแล้วเราก็จะจัดเป็นประจำทุกๆปี จัดเป็นประจำทุกๆปีนะครับ หนึ่งคืนสองวันโดยปกติ นะครับ ใน
หลังจากที่นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
การ เรียกขวัญนะครับตามประเพณีปกยอนะครับก็จะมีเครื่องสังเวยถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่ก็
เรียกขวัญแล้วก็ผูกข้อมือผูกแขนนะครับ
เป็นเหล้าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเรามาจัดกันที่วัดนะครับก็จะงด นะครับสิ่งของมึนเมาอบายมุข ญาติโยม ญาติโยมนั่งลงกับที่ก่อนนะนั่งลงกับที่ก่อนนะนั่งลงกับที่ก่อนหลวงพ่อให้ทุนเสร็จแล้ว เราจะได้ฟัง พรปีใหม่จากหลวงพ่อก่อนนะนั่งลงกับที่ก่อน
นักเรียนที่รับทุนนะครับสองร้อย ห้าสิบน่าจะมาครบแล้วนะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตจะได้มอบ เวชภัณฑ์นะให้กับ แกนนำชาวพุทธอำเภอกัลยาณิวัฒนา แกนนำชาวพุทธนะครับ มานี่เลยนะครับมาหาอาตมาเนี่ยมารวมกันที่นี่แกนนำชาวพุทธทั้งหมดนะ แกนนำชาวพุทธมาที่นี่ทั้งหมดเลย ใครรู้ตัวว่าเป็นแกนนำชาวพุทธนะครับมาที่ครูบาศรีวิชัยนี่นะ จะได้รับของจากหลวงพ่อนะครับ ใครเป็นแกนนำชาวพุทธมาที่นี่นะ จะได้ของนะเพราะว่าพวกเราได้ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระมาตลอดนะครับเป็นผู้ที่เสียสละนะครับ
ที่มาดู
ไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือนแต่ว่าทำงานด้วยจิตใจรักในศาสนานะครับ แกนนำชาวพุทธมานี่หมดเลยนะ แกนนำชาวพุทธแฮร์รี่ แฮร์ซิดาเบแต่แกนนำชาวพุทธ อ่าพวกที่ยันแห่ไปงานไปงานนะว่าไปงานได้จานเนื้อตับเพิ่นตับคอไม่ไม่แกนำจะพูดหนักมาด่า
อ๋อสรุปสรุป เดี๋ยว มา
อารามหมอเนาะอีไปเล่นถวายแต่นอกปีดีกว่า แกนำจะพูดให้เล่นเรื่องช่วยเนาะ ครับ แกนำชาวพุทธ หนึ่งมุตเกเจอได้แบบกี่ดีป่ะอ่าพระก็สิยาเราหนึ่งก็จ้า อ่า ครับ แห่แล้วแล้วได้ไปแล้วช่วย
นี่บรรยากาศเริ่มน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมมันมี
มันจะดูมีอากาศก็ประมาณนี้นะครับ
คณะมหาจุฬานะครับทั้งส่วนกลางและวิทยาเขต ขอ โอกาสขออนุญาตเมตตาพระเดชคุณ หลวงพ่อพระเดชคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดปทุมคงคากรุงเทพมหานครนะครับ อขออนุญาตขอเมตตาให้พระเดชคุณ ท่านได้คุณพระเดชคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตท่านอธิการบดี
นี่เป็นบรรยากาศด้าน หน้าของเวทีนะครับเมื่อกี้เราไปอยู่ด้านหลังแต่ในนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ
ภาษาโหดได้ไหมบ่ภาษาโหดได้ไหมภาษาไม่ใช่ มาได้แกนนำชาวพุทธคารา เนาะภาษาโหดได้ไหมบ่ มันไม่แกนนำชาวพุทธออกไปก่อนผมก็ให้หลานไหนก็ละเนาะ อ่า ประมาณได้แกนนำก็เจอเนาะ แกนนำมามาสกิสกอนอะไรเลยนี่เออ ลองเชียงใหม่ครับ เอออ่ะเลือกเลยอ่ะ ภาษาโหราได้ไหมบ่ อันนี้เฉพาะแกนนำเนอะไม่ได้แกนนำให้ประมาณไหนก็ละเนาะ ให้ได้ไหม เอาเอา เนี่ย เอาเฉพาะแกนนำจบแล้วนะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับขอความร่วมมือพระเดชพระคุณทุกลูกเราจะ หยุดไอ้ผูกข้อมือก่อนนะก็จะได้ถวายสังฆทานและพระสงฆ์จะได้ให้พรหลังจากให้พรเสร็จแล้วเราก็จะแจกจ่ายของทั้งหมดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อประเทศชินดาวก็เจอ แฮกกี้ดาวเจอก็เนาะ อ่าชินดาวก็เจอ อ่าไม่ไม่เลิก ลือบอลลือกอเลยจ้ะเนาะชินดาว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 
มันเป็นการประชัน อ่าอือทานะครับ ขับ บทขับทา อ่ามันจะมาจาก คนละโซนนะครับก็เลยแบบทำนองก็จะไปคนละอย่างแต่ อ่าก็ประชันกัน อ่า ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นด้าน ซ้ายมือของเราก็จะมาจากบ้านแม่แดดน้อยนะครับ แม่แดดน้อยตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับอ่าสามท่านนะครับ อ่าอีกสองท่านที่อยู่ทางขวามือก็จะมาจากบ้านขุนน้ำแม่ฮ่องสอนอยู่ท่านหนึ่งแล้วก็ บ้านห้วยบงนะครับ บ้านขุนน้ำแม่ฮ่องสอนอยู่ในเขต จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ บ้านห้วยบง ก็อำเภอกัลยาณิวัฒนานี่นะครับ